ฟิล์ม ธนภัทร เปิดสถานะ ใบเฟิร์น อัญชสา หลังลือหึง สปาร์คนอกจอ เพราะเคมีที่เข้ากันจากละครรักแรกพบทางช่องวัน 31 ที่ลาจอไปแล้ว แถมนอกจอยังสนิทสนมดูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เลยไม่วายมีข่าวลือว่า คู่พระนางอย่างฟิล์ม ธนภัทร กาวิละ และใบเฟิร์น อัญชสา สปาร์ครักนอกจอซะแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้หนุ่มฟิล์มอธิบายว่า เป็นเพื่อนกันรู้จักกันมานานแล้ว ร่วมงานกันมาก็ 3-4 ปีแล้ว หลายเรื่องแล้วที่คนจิ้นไม่มีอะไรเลย เป็นเพื่อนกัน ก็เป็นเพื่อนสนิทที่สนิทกันมากขึ้น ใช้คำนี้ดีกว่า แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันครับ ถ้าวันหนึ่งมันจะมี เดี๋ยวมันก็มีเอง ตอนนี้เป็นเพื่อนกัน มีโอกาสสิ้นสุดทางเพื่อนไหม เฟรนด์โซนแบบนี้หรอ ก็คือถ้าวันหนึ่งมันจะใช่มันก็ใช่เองแหละ ตอนนี้เป็นเพื่อนกันและจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อไป ผมคิดแค่นี้